สวัสดีครับ ปุ๊ก ป๋อง channel ครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูแวนด้าครับ เริ่มบานแล้วครับ ตูมๆก็มีครับ กำลังจะบานก็มี ให้เพื่อนๆดูหลายแบบครับ ทั้งตูมๆทั้งบานๆกำลังจะบาน ถามว่ามีกลิ่นหอมไหม นิดๆครับ นิดๆนิดหนึ่ง นะฮะ นี้ยังบานไม่เต็มที่นะครับ สักประมาณ 2-3 วันจะเต็มที่มากกว่านี้ ใจร้อนครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดูความสวยงามของแวนด้าครับ ถ้าบำรุงดีๆปีหนึ่งน่าจะออกดอก 3 ครั้งนะครับ คิดว่านะ แวนด้าเป็นรากอากาศครับท่านผู้ชม ส่วนการให้น้ำก็ วันละครั้งครับ หรือว่าถ้ามีเวลาก็ วันละ2 ครั้งก็ได้ หลัง 5 โมงเย็นนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆครับ ส่วนการให้ปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยอาทิตย์ละครั้งครับ ปุ๋ยก็ส่วนมากผมให้ปุ๋ยเกล็ดนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนไข่บ้าง ให้ดูลำต้นเขา เนี่ยครับลำต้นของเขาครับ นี่ฮะเป็นรากอากาศครับ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายครับ โอเคครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับท่านผู้ชม คลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย โชคดีมีความสุขครับ บ๊ายบาย นี่เอื้องสุรนารีครับ ยังบานอยู่ครับ หอมมากครับ หอมจริงๆ